สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำซองสุ่มนะ ใช้ชื่อว่า Tung Tung Sahur แต่อ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ตามกระแสนะครับ แต่เห็นอยู่นะในโลกโซเชียล เป็นอินโดนีเซีย Brainrot นะครับ ชุดนี้จับดูแล้วน่าจะเป็นโมเดลนะ เป็นลักษณะเหมือนยางอ่ะก็น่าจะเป็นหุ่นยางหรือเปล่าไม่แน่ใจ อะไรเนี่ย เท้ารูปช้าง โอ้เป็นพวงกุญแจ เป็นยางนะโอ้มีการ์ดด้วย การ์ดมาให้3ใบครับไงอันนี้เป็นด้านหลังนะส่วนตรงนี้ก็เป็นปก เป็ดเครื่องบิน อันนี้ฟักทอง เอ้ยไม่ใช่ ส้มก้าม อันนี้ก็จระเข้ผสมแตงโม โอ้แปลกดี มาดูอีกซองหนึ่งฉีกมาฉลาม ตัวนี้เป็นฉลาม ใส่เท้า ตัวนี้ก็จะเป็นลิงผสมอะไรไม่รู้ อันนี้ช้างกับกระบองเพชร นี่ก็ฉลามใส่รองเท้า แปลกๆดีนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ตามกระแสพวกนี้สักเท่าไหร่หรอกก็เอาไว้เป็นพวงกุญแจได้นะ ตั้งได้ไหม ไม่ได้ผมก็ซื้อมา3ซองนะ แต่หลักๆเลยมันก็จะเป็นตัวโมเดลนี่แหละ อ้าว ซ้ำนะก็ฉลามใส่รองเท้าแล้วก็มีหนูไม่ใช่ มันเป็นบีเวอร์ครับ ใส่ชุดมาเฟียตัวนี้ น่าจะเป็นพวกนินจานะ นินจาโคโนฮะนี่ไง มันแปะเลย ตัวนี้ก็ไม่รู้ตัวอะไรนะ แปลกๆดีเหมือนกัน ก็ลองไปหาเดินดูตามร้านค้านะครับ ทั่วไปนะ เป็นของเล่นแผง ปกซองก็อย่างนี้แหละ 20 บาทเองครับ ชุดนี้นะ ก็เดี๋ยวคราวหน้ามีซองสุ่มอะไรแบบแปลกๆใหม่หน่อยก็จะเอามารีวิวนะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ